หลังจากที่ HoYoverse ได้ปล่อยยาเอะออกมาให้เราได้เล่นกันเป็นระยะเวลา 1 วันเต็มๆ เพื่อนๆ ก็น่าจะได้ทราบถึงข้อดีแล้วก็ข้อเสียของตัวละครตัวนี้กันด้วยตัวเองกันบ้างแล้วใช่ไหมครับ ผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นครับ ดังนั้นในวันนี้ผมจะมาลองสรุปสิ่งต่างๆ ที่ผมคิดว่าเป็นประเด็นสำคัญสำคัญสำหรับตัวละครตัวนี้ ที่ผมได้ลอง test มาเป็นระยะเวลา 1 วัน ให้เพื่อนๆได้ลองฟังกันแล้วกันนะครับ แต่ผมขอ disclaimer ไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ว่าข้อมูลในคลิปนี้ได้มาจากการ test ตัวละครแค่เพียง 1 วันเท่านั้น ซึ่งในอนาคตเราอาจจะได้เจอ mechanic หรือว่าทีมแปลกๆของตัวละครตัวนี้ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะมีบางประเด็นที่ผมผิดพลาดไป ยังไงก็ต้องขอโทษทุกคนมาณโอกาสนี้แล้วกันนะครับ เอาละครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว เราไปรับชมกันเลยครับ แต่ก่อนจะไปเริ่มกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ เพื่อนๆที่ต้องการหาคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้จะได้เห็นคลิปนี้กันเยอะๆนะครับ และก็สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเพชรทั้งแบบแพ็คแล้วก็แบบรายเดือน ที่สะดวกแล้วก็ปลอดภัยโคด้าช็อปเนี่ยเป็นคำตอบของคุณได้นะครับ ได้รับรองจากทาง Genshin Impact Official เลยทีเดียวครับ แค่เพื่อนๆคลิกลิงก์ใต้ description เลือกเกม Genshin Impact กรอก UID แล้วก็เลือก Serve Asia เลือกแพ็คเติมเงินที่ต้องการ เลือกวิธีการเติมเงิน ซึ่งอันเนี้ยรองรับหลายช่องทางมากเลยครับ ทั้ง Line Pay True Money Wallet ระบบธนาคาร บัตรเครดิต บัตรเดบิต และก็อื่นๆอีกมากมายเลยครับ หลังจากนั้นกรอกอีเมลที่ต้องการจะให้ส่งใบเสร็จไป เพียงเท่านี้เพื่อนๆก็ได้เพชรเข้า ID ของเพื่อนๆแล้วครับ ง่ายๆ แล้วก็ไม่ใช้ ID Password ในการเติมเลยด้วย รับรองความปลอดภัยแน่นอนครับ สำหรับ yae miko จัดว่าเป็นตัวละคร sub DPS ที่มีเฉพาะ damage ให้กับทีมเท่านั้น ไม่ได้มีความสามารถในการ support เพื่อนร่วมทีมครับ ซึ่งในเรื่องของ damage เนี่ย yae miko เนี่ยถือว่าอยู่ในระดับเลเวลที่โอเคเลยครับ ไม่ได้เบาจนเกินไป แต่ก็ไม่ได้แรงจนถึงขั้นทำให้เกมพังครับ โดย damage หลักๆของยาเอะจะอยู่ที่สกิล E ถึง 60%ส่วนสกิล ulti เนี่ยจะมี damage ราวๆ 40%ครับ เพราะฉะนั้นเรามีความจำเป็นต้องกด ulti ให้ได้ทุกครั้งเมื่อ cooldown ของสกิล ulti วนกลับมาให้ใช้ได้พอดีครับ ไม่เช่นนั้น damage จะหายไปกว่าครึ่งเลย ซึ่งนั่นนำมาสู่ปัญหาแรกที่เราเคยพูดกันไปในคลิปก่อนหน้าครับ ว่าสกิล ulti ของยาเอะใช้พลังงานไม้ตายถึง 90 หน่วย แล้วตัวยาเอะเองก็สามารถสร้างพลังงานให้ตัวเองได้ไม่ค่อยดีนักทำให้เราต้องแก้ไขปัญหาประเด็นนี้ให้เธอครับ ซึ่งจากที่ลองทดสอบในวันแรกเนี่ยตัวยาเอะมิโกะมีความจำเป็นต้องเล่นคู่กับตัวละครแบตเตอรี่ธาตุสายฟ้าอย่างน้อย 1 ตัว ซึ่งตัวละครที่ผมแนะนำจะมีอยู่ด้วยกัน 2 ตัวครับ คือไรเดนแล้วก็ฟิชส่วนประเด็นเรื่องของค่าฟื้นฟูพลังงานเนี่ย ER ที่ยาเอะต้องใช้เนี่ยจะขึ้นอยู่กับว่าเราใช้ตัวแบตเตอรี่เป็นตัวอะไรครับสำหรับฟิชผมค่อนข้างแนะนำที่ 170-180% ส่วนถ้าเราเล่นคู่กับไรเดนเนี่ยเราอาจจะลดค่า ER ลงมาเหลือที่ 140-150%ได้นะครับ ซึ่งเราจะลดได้เยอะแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับ skill play ในการเล่นไรเดนของเพื่อนๆครับว่าระหว่างเรากด ulti ของไรเดนเนี่ยเราสามารถฟันดาบโดน monster ได้มากน้อยแค่ไหนครับเพราะฉะนั้นสำหรับคนที่เลือกอาวุธสาย damage เช่นอาวุธประจำตัว The Visit หรือว่า s e r a Pearl เนี่ย อันเนี้ยเราอาจจะต้องเลือกใส่นาฬิกา ER ครับ เพื่อไม่ให้เราเนี่ยฟาร์ม artifact ยากจนเกินไป ส่วนอาวุธที่ผมแนะนำจริงๆเนี่ยจะเป็นอาวุธกิจกรรมที่กำลังจะเข้ามาครับ อย่างตัวของออสวอนไอเพราะอาวุธนี้มีการแจกค่ารีพลังงานเยอะมากๆ เราจะได้ฟาร์ม artifact เน้น damage ได้อย่างเต็มที่ โดยที่เราไม่ต้องมานั่งสนใจค่า ER อีกแล้วครับ มาสู่ประเด็นถัดไปกันบ้างแล้วกันนะครับ อย่างที่เรากล่าวไปในช่วงต้นว่า damage หลักๆของยาเอะเนี่ยมาจากสกิล E แต่สกิล E ของยาเอะเนี่ยแหละครับที่มีปัญหามากที่สุดแล้วสำหรับตัวละครตัวนี้ ข้อแรกเลยคือสกิล E ของยาเอะเนี่ยกิน field time นานมากๆ ซึ่งในจุดนี้มันต่างจากตัวละคร sub DPS ตัวอื่นๆเป็นอย่างมากเลยครับสำหรับ1 rotation ของตัวละคร sub DPS ทั่วๆไป เรามักจะใช้เวลาแค่ 3-4 วินาทีในการลงสนามเท่านั้น แต่ในขณะที่ยาเอะเนี่ยเราต้องใช้เวลาในการร่ายสกิล E 3 ครั้ง กด ulti 1 รอบ แล้วก็ต้องร่ายสกิล E ใหม่อีก 3 ครั้งครับ ก่อนที่เราจะสลับตัวออกทำให้ตรงนี้เราใช้เวลาในการ take field time นานถึง 7-8 วิกันเลยทีเดียวครับ ซึ่งในจุดนี้จัดว่าเป็นข้อเสียครับ เพราะจะทำให้ระยะเวลาในการวนทีมต่อ 1 รอบนานขึ้น เราจึงต้องทำ damage ให้มากขึ้นเพื่อรักษา DPS ของทีมให้เท่าเดิมครับ และ field time ของยาเอะเนี่ยมีโอกาสสูงครับที่จะกินระยะเวลายาวนานกว่าที่ผมพูดเมื่อสักครู่นี้ เพราะว่ายาเอะเนี่ยมีปัญหาอีกหนึ่งข้อครับ คือสกิล E ของยาเอะไม่มี Interruption Resistance ในการเล่นยาเอะให้มีประสิทธิภาพมากที่สุด เราควรกดสกิล E พร้อมกับปรับมุมกล้องไปมาอย่างต่อเนื่อง โดยไม่ควรกด dash เพื่อหลบสกิลต่างๆของ monster ครับ ในจุดนี้ก็เพื่อให้ระยะเวลาในสนามของเราเนี่ยน้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ครับ แต่สกิล E ของยาเอะเนี่ยกลับโดนขัดจังหวะได้ทำให้เราสามารถกระเด็นระหว่างที่เราร่ายสกิล และเราก็ต้องวิ่งกลับมาที่เดิมเพื่อร่ายสกิลซ้ำอีกรอบครับ ซึ่งตรงนี้เป็นการยืดระยะเวลา field time ของยาเอะให้นานขึ้นไปอีกครับ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นตัวละครที่เล่นได้ยากพอสมควรเลย ทีนี้มาลองดูที่การเล่นจริงกันบ้างครับ ว่าเราสามารถจัดทีมของยาเอะไปในทิศทางไหนได้บ้าง แล้วการเข้ามาของยาเอะเนี่ยทำให้ทีมนั้นมีข้อดีและข้อเสียต่างจากทีมที่มีอยู่เดิมอย่างไรครับ ทีมแรกคือทีมยาเอะที่เล่นคู่กับไรเดน ซึ่งทีมของไรเดนหลักๆ ที่เราเล่นกันในปัจจุบันนี้จะมีด้วยกัน 2 ทีมครับ คือทีมไรเดน Hyper Carry ที่เน้นให้ทุกคนเนี่ยส่ง buff ให้ไรเดนกด ulti ทำ damage ให้ได้มากที่สุด แล้วก็อีกทีมหนึ่งคือไรเดน National ครับสำหรับทีม Raiden National เนี่ยทีมนี้เราไม่สามารถนำยาเอะเข้ามาแทนที่ใครในทีมได้เลยครับเซียงหลิงเป็นตัว damage หลักของทีมซิงชิวเป็นตัวแปะน้ำทำให้เกิดปฏิกิริยาระเหย ส่วนเบนเน็ตเนี่ยก็ทำหน้าที่ buff แล้วก็ช่วย regen พลังงานไม้ตายให้กับตัวเซียงหลิงครับ ทีมนี้ครบเครื่องมากๆแล้ว เพราะฉะนั้นทีมเดียวที่เราสามารถแทนที่ได้คือทีม Raiden Hyper Carry ครับสำหรับสล็อตของตัวละครธาตุลมเราไม่สามารถถอดออกได้ เพราะเป็นตัวละครลดต้านทานธาตุตัวเดียวในทีมครับ การนำเอาตัวละครธาตุลมออกเนี่ยจะส่งผลต่อ damage มากๆ เพราะฉะนั้นเราเลือกถอดได้แค่ 2 ตัวครับ คือตัวของซาร่าหรือว่าเบนเน็ตสำหรับทีมนี้การนำยาเอะเข้ามาเข้าทีมเนี่ยไม่ได้ช่วยทำให้ทีมดีขึ้นหรือว่าแย่ลงสักเท่าไหร่ครับ เพียงแต่ว่าเป็นการทำให้เราสามารถรับมือกับ wave ของ monster ในบางรูปแบบได้ดียิ่งขึ้น ทีมนี้มีจุดที่แตกต่างจาก Raiden Hyper Carry เดิมที่การเป็น Double Nuker ครับ กล่าวคือในทีม Raiden Hyper Carry แบบเดิมเนี่ยเมื่อเรากด ulti ของ Raiden เสร็จ เราก็ต้องวน rotation ใหม่เพื่อรับมือกับ monster ใน wave ถัดไปครับ ในขณะที่ทีม Raiden ยาเอะนี้เราสามารถใช้ยาเอะกด ulti nuke monster wave แรกทิ้งไปก่อนได้ แล้วจากนั้นจึงค่อยใช้ไรเดนเนี่ยสับต่อใน wave ถัดไปโดยไม่ต้องวน rotation ใหม่นั่นเองครับ แต่การจะทำแบบนี้ได้ยาเอะของเราก็ต้องมี damage ที่แรงพอที่จะปิดเลือดของ monster ใน wave แรกได้นะครับ ไม่เช่นนั้นการเล่นทีมแบบเดิมอาจจะดีกว่าก็ได้ครับ ทีมต่อมาคือทีมเทเซอร์ที่เดิมทีจะประกอบไปด้วยตัวของซูโครส เปโต ฟิช แล้วก็ซิงชิลครับสำหรับทีมนี้เราจะเน้น damage จากการชาร์จไฟฟ้า ดังนั้นตัวของซิงชิลในทีมนี้ไม่สามารถแทนที่ด้วยยาเอะได้ครับ ส่วนตัวของซูโครสเป็นทั้งตัวลดค่าต้านทานธาตุแจก EM แล้วก็รวบ monster ก็ถือเป็นตัวละคร key หลักของทีมนี้เลย ดังนั้นการแทนที่ซูโครสด้วยยาเอะเนี่ยก็ไม่ได้เช่นเดียวกันครับและด้วยความที่ยาเอะต้องการตัวละครแบตเตอรี่ธาตุสายฟ้าอีกหนึ่งตัว ตัวฟิชเนี่ยก็เป็นตัวละครที่เราต้องนำไปเล่นคู่กับตัวของยาเอะครับ ดังนั้นก็มีเพียงแค่ตัวละครตัวเดียวที่เราสามารถแทนที่ได้คือตัวของเปโตนั่นเองครับ ซึ่งมาลองเล่นทีมแบบนี้ดูแล้ว ยาเอะที่เข้ามาแทนที่เปโตเนี่ยจะดูดีมากๆเลยครับ เวลาที่เจอกับ monster เดียว เช่นเราเอามาต่อสู้กับบอสเป็นต้นครับ แต่เมื่อไหร่ที่เราเจอ monster มากกว่า 1 ตัว เปโตจะสามารถเคลียร์ content นั้นได้ง่ายกว่าทันทีเลยครับ แต่ถึงยาเอะจะทำให้ทีมเทเซอร์นี้รับมือกับมอนเดี่ยวได้ดีขึ้น แต่ก็เป็นการโยนข้อดีหลาย ๆ ข้อของเปโตทิ้งเช่นเดียวกันครับ เพราะว่าเราจะขาด skill ป้องกันตัวเองต่าง ๆ ไป ไม่ว่าจะเป็น skill counter damage reduction รวมถึง interruption resistance เวลาที่เรากด ulti ครับ เพราะฉะนั้นการเล่นทีมยาเอะเทเซอร์เนี่ยเราต้องอาศัย skill play ที่สูงมาก ๆ เลยครับ ทีนี้เราลองมาคิดต่างกันบ้างแล้วกันนะครับ ถึงแม้ว่าผมจะบอกว่าซูโครสเป็นตัวละครที่ถอดออกไม่ได้ในทีมนี้ แต่ผมเชื่อครับว่าหลายๆคนเนี่ยก็คงอยากจะเล่นยาเอะเป็น main carry ผมก็เลยลองเอาทีมเดียวกันนี้แต่ถอดซูโครสออกแล้วแทนที่ด้วยยาเอะดูให้ครับ ซึ่งผลการทดสอบเนี่ยก็เป็นไปตามคาดเลยครับ ว่ายาเอะเนี่ยเป็น main carry ในทีมนี้ได้ไม่ค่อยดี เนื่องจากเหตุผล 2 ข้อหลักๆครับทุกคน ข้อแรกคือยาเอะมีแอนิเมชันในการโจมตีปกติที่ค่อนข้างช้าครับ ส่วนข้อที่ 2 ก็คือการจะเล่นยาเอะเนี่ยให้มีประสิทธิภาพ เรามีความจำเป็นต้องร่ายทั้ง skill E แล้วก็ ulti ครับเพื่อรักษา damage ของตน ซึ่งอย่างที่เราคุยไปในต้นคลิปว่ามันใช้เวลาในส่วนนี้เยอะมากๆเลยทำให้ระยะเวลาที่เราสามารถโจมตีธรรมดาได้ เพื่อทำให้ ulti ของเปโตและก็ซิงชิวทำงานเนี่ยมีน้อยลงครับ เพราะฉะนั้นโดยสรุปผมมองว่ายาเอะเนี่ยถือว่าเป็นตัวละครที่อยู่ในระดับ balance ครับ damage ของเธอจัดว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างแรงพอที่จะเล่นได้ เพียงแต่ว่าตัวละครนี้มีความยากในการเล่นในระดับหนึ่งครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาในเรื่องของพลังงานที่เราจะต้องหาตัวละครแบตเตอรี่แล้วก็ปั้น ER ให้เพียงพอ หรือว่าจะเป็นปัญหาในเรื่องของ skill E ที่ค่อนข้างกิน fill time เยอะแล้วก็ง่ายต่อการโดนขัดครับแต่ผมขอย้ำอีกรอบนะครับว่านี่เป็นการ test ตัวละครตัวนี้ในวันแรกเท่านั้น ในอนาคตเราอาจจะมี mechanic ใหม่ๆ หรือว่าทีมใหม่ๆของตัวละครตัวนี้ทำให้เราเล่นได้ง่ายขึ้นแล้วก็สะดวกขึ้นครับ เอาละครับ หลังจากที่เราได้ลอง test กันในวันแรกเพื่อนๆคิดว่าตัวละครตัวนี้เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ยังไงก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณ partner ของเราโคด้าช็อปด้วยนะครับ ใครที่ต้องการหาร้านเติมเพชรที่สะดวกและก็ปลอดภัยเนี่ยต้องร้านนี้ร้านเดียวเลยครับ ลิงก์เติมเงินของทางร้านอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปเลยนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับอ้อแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เวลาที่ผมอัพคลิปอะไรใหม่ๆเนี่ย มันจะได้ขึ้นแจ้งเตือนที่หน้าฟีดของทุกคนนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไป อย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับสำหรับวันนี้ผมไปก่อนนะครับ